ละวันนี้จะเป็นคลิปจากลาจากเพื่อนเพื่อน ไม่ใช่คลิปจากลาจากเพื่อนเพื่อนหรอกคือว่า ผมมีข่าวร้ายจะมาบอกผมจะย้าย channel ซึ่งถ้าผมย้าย channel คน subscribe ผมก็จะหายไปไม่ไป subscribe นี่ เดี๋ยวผมจะเข้าที่ channel ผมให้ดู ผมจะย้ายมา channel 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 อยู่ไหนแล้ววะ เออไหนดีวะ อ๋อ เนี่ยครับ เนี่ยที่มันพิมพ์มาว่า fuck you เนี่ยไอ channel นี้ครับ ชื่อพีมาครับ ผมจะย้ายไป channel นี้แต่พอผมย้ายไป channel นี้ ผมจะเปลี่ยนทั้งรูปภาพ ทั้งชื่อ นะครับ เออเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะให้ เออเดี๋ยว ผมจะให้ลิงก์ไว้ดูครับแต่ไว้ข้างหน้าก่อน ครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ย้ายก่อนนะครับ โอเคนะครับสั้นๆนะครับ